ทุกสังคมล้วนมีความหวังว่าเด็กๆจะเติบโตอย่างมีคุณภาพ ดูแลชีวิตตนเองได้ ท่ามกลางโลกอันผันผวนไม่แน่นอน และจะเป็นกำลังสำคัญของครอบครัว ชุมชน หรือประเทศชาติต่อไปได้ ความหวังอันสูงค่านี้จะเกิดขึ้นได้ด้วยปัจจัยใด คำตอบไม่ใช่อยู่ที่ครอบครัวใคร ครอบครัวมัน ไม่ได้อยู่ที่ตัวเด็กเพียงลำพัง หากอยู่ในระบบนิเวศของการพัฒนาเด็ก ทุกฝ่ายรวมถึงสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเด็ก ล้วนส่งผลบวกหรือผลลบต่อการเติบโตพัฒนาของเด็กทั้งสิ้น แต่วันนี้ เสียงห่วงใยต่อเด็กไทยดังขึ้นทุกหนแห่ง เด็กเล็กพัฒนาการล่าช้า เด็กประถมมีปัญหาการเรียนรู้ วัยรุ่นในโรงเรียน เครียด ซึมเศร้า นับล้านคนหลุดจากระบบ และบางคนกำลังใช้สารเสพติดหลายชุมชนในประเทศไทยลุกขึ้นตอบคำถามนี้ด้วยตนเอง ด้วยหัวใจของความเป็นพ่อแม่ ครู และคนในอำเภอเดียวกัน เพราะนี่คือชีวิตลูกหลานของพวกเขา พวกเขาเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากการเรียนรู้ร่วมกัน ไม่ใช่คำสั่งจากใคร การเรียนรู้ที่สำคัญคือทำการเข้าใจธรรมชาติ3ด้านสำคัญของมนุษย์ อันเป็นกุญแจไขสู่ความลับของพัฒนาการเด็กที่ต้องเริ่มตั้งแต่ช่วงปฐมวัย อันได้แก่ 1. การสร้างเซลฟ์หรือตัวตนแก่เด็กให้เด็กทุกคนเห็นคุณค่าในตนเอง เพื่อให้เป็นขุมพลังบวกที่หล่อเลี้ยงไปตลอดชีวิต 2. การปลูกฝังทักษะสมองส่วนหน้า EF ที่ช่วยให้รู้จักยับยั้งชั่งใจ วางแผนและกำกับตนเองที่จะฝังเป็นชิปในสมองไปตลอดชีวิต และ 3. เข้าใจพัฒนาการเด็กเพื่อตอบสนองเด็กโดยไม่ฝืนธรรมชาติและเกื้อกูลให้เติบโตทุกช่วงวัย
ทำให้เราเห็นเด็กเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ค่ะเขาเป็นคนคนหนึ่ง ไม่ใช่ผู้ที่ต้องมารับความรู้จากเราในส่วนของเรื่องเซลล์นั้นนะคะทำให้เราเข้าใจว่า เด็กทุกคนนะคะมีตัวตนของเขานะคะซึ่งทำให้เราใส่ใจใน รายละเอียดเล็กๆน้อยๆในกิจกรรมที่เราทำมากขึ้นนะเพื่อพัฒนาเซลล์ของเขานะคะไม่ได้เน้นความรู้ความเก่ง ซึ่งทำให้เราเข้าใจว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในวัยปฐมวัยก็คือ การที่เราทำให้เขารู้จักและก็เข้าใจตัวเองเป็นตัวเองได้อย่างมีความสุขอะค่ะ
จะขอพูดนักศึกษากับครูที่เราไปนิเทศหรือไปอบรมนะคะในด้าน กลุ่มของนักศึกษาเนี่ยนักศึกษาเขาจะมีการกล้าคิดกล้าแสดงออกมากขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าเราเนี่ยมีแสงบางอย่างที่เด็กไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้แต่พอเวลาณปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าเราจะสอนสาขาไหนสาขาดนตรีศึกษาพละศึกษา เขาจะเข้าหาเราเขาก็บอกว่าอาจารย์เมย์จะมองเขาแบบว่าอย่างเข้าใจ แล้วก็พูดคุยกับเขาอย่างสนิทสนมเขาก็จะเข้ามาหาค่ะใน นักศึกษาของปฐมวัยเราเนี่ยเขาจะกล้าพูดมากขึ้นมีอะไรเขาจะคุยกับเราไม่ว่าจะเรื่องการเรียนของรายวิชาอื่นหรือแม้กระทั่งปัญหาชีวิตของเขาส่วน ครูนะคะครูที่เราเคยฝึกอบรมเนี่ย จากเมื่อก่อนเนี่ยความท้าทายในเรื่องในชั้นเรียนนะคะเขายังไม่ค่อยเกิด แต่ณปัจจุบันเนี้ยเขามีความท้าทายมากขึ้นในชั้นเรียนเพื่อที่จะออกแบบการเรียนการสอนถึงแม้ว่ามันจะไม่ไปถึง 100% แต่เขาเริ่มที่จะคิดค่ะเริ่มที่จะคิดที่อยากจะทำลงมือทำ
เด็กๆรุ่นนี้เขาสามารถร่วมกิจกรรม ยาวขึ้นนะคะร่วมกิจกรรมกับพี่ๆนะคะและสามารถเป็นตัวอย่างให้พี่ๆได้ด้วยนะคะในการนิ่งการจดจ่อนะคะแล้วก็กล้าคิดกล้าแสดงออก เขากล้าที่จะยกมือไปร่วมกิจกรรมกับพี่ขออาสาอย่างนี้ค่ะ
มีความสุขมากขึ้น นักศึกษามีความสุข ในภาพรวมนะคะ ครูมีความสุขมากขึ้นผู้บริหารที่ผ่านกระบวนการของอาจารย์เมย์มองครูในองค์กรของตัวเอง มีมิติมากขึ้น
เมื่อความรู้ตกผลึกและทุกคนอาสาเข้าร่วมเป็นคณะทำงานส่งเสริม EF โดยมีเป้าหมายร่วมกำหนดแผนยุทธศาสตร์และติดตามขับเคลื่อน ความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นหลายมิติ
เริ่มตั้งแต่การทำโรงเรียนพ่อแม่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาเลยค่ะตั้งแต่เด็กอยู่ในครรภ์มารดานะคะจะมีโรงเรียนพ่อแม่กระบวนการที่ให้ความรู้คุณพ่อคุณแม่หลังจากนั้นก็จะยาวไปจนถึงเด็กอายุอยู่ในช่วงปฐมวัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแล้วก็ในส่วนของ สาธารณสุขก็จะเป็นในเรื่องของโรงเรียนพ่อแม่ แล้วก็คลินิกสุขภาพเด็กดีนะคะเวลาที่เด็กมารับวัคซีนก็จะมีการตรวจพัฒนาการบูรณาการกับ DSPM ใช้ EF เข้าไปร่วมด้วยนะคะแล้วก็ส่งเสริมเซลล์นะคะมีการแนะนำผู้ปกครองเกี่ยวกับเรื่องของ7วิธีกินนอนกอดเล่นเล่าช่วยตัวเองช่วยงานบ้านเด็ก มีความเชื่อมั่นในตัวเองกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะผู้ปกครองลดการลงโทษที่รุนแรงรู้จักการใช้วินัยเชิงบวกมากขึ้นนะคะหลังจากการติดตามในเรื่องของ วิธีการเลี้ยงลูกเราพบว่าผู้ปกครองสามารถเลี้ยงลูกตาม7วิธีได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะแล้วก็คะแนน EF เด็กเพิ่มมากขึ้นค่ะ
กระบวนการที่สำคัญอันหนึ่งก็คือกระบวนการนิเทศนะคะ คือกระบวนการที่เราไปสังเกตชั้นเรียนตั้งแต่เช้าเลย ดูการมาเรียนของเด็ก ผู้ปกครองมาส่งได้พูดคุยผู้ปกครองทักทายดี แล้วก็ดูวิถีชีวิตการเล่นเครื่องเล่นสนาม การจัดประสบการณ์ในชั้นเรียนนะคะ หลังจากนั้นเราก็สังเกตกระบวนการจัดประสบการณ์ที่ครูทำกับเด็กนะคะ โดยใช้แผน EF นะคะ เอา EF Guideline มาจับนะคะ หลังจากนั้นก็ AAR สะท้อน สิ่งนี้พี่คิดว่ามันได้อะเราได้เติมเต็มกันได้สะท้อนกันว่าเราจะเติม EF ตรงไหนเนี่ยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราส่งเสริม คุณครูในเขตพื้นที่ของเรา เราเห็นครูล่ะ ครูมีองค์ความรู้ในเรื่องของ EF ครูปรับ การจัดกิจกรรมของตัวเอง ปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนนะครูเป็นโค้ชมากยิ่งขึ้นนะคะ ครูเป็นโค้ชครูเขียนแผนการสอนโดยใช้ EF Guideline มาจับ คือมีจุดจ้องมองก็คือ EF มากยิ่งขึ้นนะคะ คือเป็นแผน EF เรียกได้ว่าเต็มรูปแบบแผน EF แล้วก็นำไปจัดประสบการณ์ให้กับลูกนักเรียนของเขานะ อุปสรรคเลยค่ะก็มีบ้างในเรื่องของความไม่ต่อเนื่อง ในเรื่องของการนิเทศ แล้วอาจจะเป็นว่าโรงเรียนมันเยอะนะคะ มัน178 โรงเรียน ถ้าคณะ นิเทศมันก็จะไม่เพียงพอนี้เราก็ไปได้ไม่ทั่วถึงไม่100%ไม่เต็มรูปแบบเหมือนที่เราเคยทำที่พื้นที่ราศีนะคะ
พอมี EF หรือทักษะสมองเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้คุณครูมองเห็นว่าอ๋อ ฉันทำอุปกรณ์ ป้องกันฝนอยู่นะแต่มันจะมีกระบวนการที่ซับซ้อนมากกว่านั้นเพิ่มขึ้นอีกหน่อยว่าฉันจะไม่เอาวัสดุมากองเป็นจุดเดียวแต่ฉันจะเอาไปคละกับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกลางห้องแล้วให้เด็กมาเลือกนั่นคือเด็กเกิดกระบวนการวางแผนแล้วก็มีโอกาสได้ตัดสินใจด้วยว่าฉันจะเลือกอันนี้นะเมื่อไปดูแล้วเอ้ามันไม่มีวัสดุที่เป็นป้องกันฝนได้เขาก็ต้องยืดหยุ่นความคิดว่านอกจากถ้าไม่มีพลาสติกแล้วฉันจะหาอะไรได้เพิ่มขึ้นที่มันแทนกันฝนได้
เปลี่ยนค่ะคุณครูเปลี่ยนอย่างเช่นการใช้เสียงคำพูดที่ใช้กับเด็กท่าทีนะคะแล้วก็มุมมองที่มีต่อเด็กจากที่เคยบอกว่าปรึกษาแล้วว่าโอ้คนนี้น่าจะเป็นบกพร่องไหมคะต้องหาหมอไหมคะ กลายเป็นว่าคุณครูเริ่มมองว่าเขาแค่ยังไม่พร้อมนะคะแต่ถ้าได้ฝึกฝน เราช่วยเหลือนะคะเรามีกิจกรรมเสริมเด็กๆก็สามารถพัฒนาการได้นะคะแล้วก็เป็นไปตาม สเต็ปของเขานะคะของใครของมัน อาจจะไม่พร้อมกัน
ค่ะ คือถ้าเด็กทั่วไปที่เขาไม่ได้ผ่านการฝึกฝนเขาก็จะ ไม่นิ่งเขาก็จะไม่รู้จักในการลำดับการทำงานเขาจะไม่รอคอยนะคะพอถึงเวลาเข้าห้องเขาจะวิ่งไปทั่วแต่พอเด็กที่ได้รับการฝึกพัฒนาแล้วเขาก็จะรู้ลำดับขั้นตอนเขาก็จะมารอคอยมาสังเกตแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆอย่างนี้
แกนนำทุกคนคือผู้นำการเปลี่ยนแปลงตัวจริง ทุ่มเท สร้างทุกโอกาสที่เป็นไปได้
เดิมทีคณะทำงานเนี่ยจากการรวมตัวก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับต้นสังกัดนะคะเพราะว่าในโครงการ เริ่มแรกของอำเภอราศีสไลยเขาใช้คำว่าการบูรณาการเชิงพื้นที่นะคะคำว่าพื้นที่ก็คงจะเป็นเรื่องการทำงาน ของแต่ละกระทรวงแต่ละภาคส่วนนะคะเข้ามารวมกัน เราได้รับการประสานงานในฐานะกระทรวงศึกษาธิการนะคะซึ่งจะต้องทำงานร่วมกันกับกระทรวงมหาดไทยโดยผ่านทางอำเภอที่ดูแลเด็กเล็กในสังกัดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแล้วก็ในกระทรวงสาธารณสุขที่ผ่านทางสาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอนะคะที่ เข้ามาดูแลเรื่อง การขับเคลื่อนในห่วงเด็กปฐมวัยก่อนเข้าเรียนนะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับต้นสังกัดแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ รวมตัวด้วยการทำงานที่มีเป้าหมายเดียวกันนะคะการเป้าหมายที่อยากจะให้เด็กศรีสะเกษของเรา มีการพัฒนาทักษะสมองเพื่อเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ในอนาคตค่ะ ทุกคนมีส่วนร่วม เวลาเราจะทำอะไร เรามาพูดคุยกัน มาแชร์สิ่งที่ อยากทำแล้วมันได้อะไร อยากทำแล้วมีวิธีการทำไปอย่างไรนะคะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเราทำงานอย่างสบายใจหนึ่งมีการมีส่วนร่วมสองทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันอยู่แล้วนะคะเพราะว่า ใจทุกคนมาแล้วแหละแต่ว่า เป้าหมายที่มองเห็นว่าอ๋อ EF มันเข้ามาทำงานกับเด็กอย่างไรมันทำให้เด็กของเราน่ะเมื่อพัฒนาทักษะสมองแล้วมันส่งผลอย่างไรในอนาคตนะคะเขาก็มองจุดนี้แล้วจุดหนึ่งที่มองเห็นร่วมกันก็คงจะเป็นเรื่องรอยเชื่อมต่อจากอนุบาลขึ้นไปประถมนะคะเราคงจะไม่พัฒนาเฉพาะเด็กปฐมวัยอย่างเดียวแต่ทำอย่างไรเราจะทำให้เซลล์หรือ EF เขาแข็งแรงในระดับประถมขึ้นไปจนกระทั่งป.6 ไปมัธยมอะไรอย่างนี้นะคะจนเขาดูแลตัวเองได้แข็งแรงค่ะอาจารย์
เราว่ามันมาถูกทางแล้วนะ executive function จริงๆแล้ว มันชื่อว่าการพัฒนาทักษะสมองส่วนหน้าเพื่อความสำเร็จในชีวิตนะ แต่เราเอามาแปลงว่าเป็นเพื่อลดปัญหาการติดยาเสพติดในเด็กปฐมวัย เราแปลง เพราะนั้นที่ราศีสไลด์พอกิจกรรมเราดำเนินไปอบรมครูพี่เลี้ยงแล้วนำไปสอนไปอะไรเสร็จมาประเมินไม่โดนมาประเมิน ผลสัมฤทธิ์นะคะ9ด้านพัฒนาการของเด็กเนี่ย เพิ่มขึ้นทุกตัวเพิ่มขึ้นทุกตัวแล้วครูพี่เลี้ยงก็เพิ่มขึ้นเราดีใจ ดีใจภาคภูมิใจเวลาเรานำเสนอเนาะในสภาผู้แทนก็มีบอกป้าผ่องทำยังไงผ่องทำยังไงอยากทำบ้างเพราะนั้นอันนี้คือเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจน เราก็รายงานไปทางจังหวัดก็ดีใจจังหวัดศรีสะเกษนี่ก็ถือว่าเป็นวาระของจังหวัดเลยนะคะตอนนั้นผู้ว่าอะไรประชุมกันคณะกรรมการจังหวัดนี่เอาเป็นวาระจังหวัดแล้วจะต้องขับเคลื่อนโดยจะใช้ของท้องถิ่นด้วยจะใช้ของ ทางงบปปส.ด้วยคือแล้วแต่จังหวัดรับรู้มีกรรมการที่รับผิดชอบพม.เอ่ยพช.เอ่ยรับผิดชอบผู้ดีใจมากเลยเพราะมันมองเห็นอนาคต
พลังความรักของแกนนำจิตอาสาสร้างการเปลี่ยนแปลงในศรีสะเกษได้จริง รากฐานชีวิตที่แข็งแกร่งของเด็กๆเกิดขึ้นได้จริง ปัญหาเด็กเยาวชนลดลงได้จริง ด้วยพลังชุมชนที่มีหัวใจ มีการเรียนรู้และพร้อมจับมือไปด้วยกัน ไม่เพียงเด็กๆเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลง ผู้ใหญ่ทุกคนเปลี่ยนแปลง ชุมชนก็เปลี่ยนแปลง เข้มแข็งและน่าอยู่ยิ่งขึ้น